ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผมมี New Altis ครับนะ หนึ่งจุดหก ตัว G มานำเสนอครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ เลขไมล์แสนเดียวราคาถูกด้วยนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ราคาถูกมากนะครับนะ ใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อผมมาได้ บอกเลยว่าคันนี้ผมขับมา โอ้โห นิ่มๆ แน่นๆ นะ เบรกมือครับนะกึ่งไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะลื่นๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่แสนเดียวครับ กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับ แปดพันห้าร้อย นี้รวมทุกอย่างแล้ว แล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้า ต้องคันนี้เลยครับนะ รวมทั้งค่าประกันภัย รวมทั้งค่าประกันชีวิตที่ทางไฟแนนซ์เขาบังคับทำนะครับนะ แล้วก็ค่าดำเนินการรวมหมดทุกอย่างแล้วผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับ จดฟรีดาวน์มาหาผมเลย ส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับนะคันนี้ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีตัว New Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์แสนเดียวราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้าต้องคันนี้เลยส่วนลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้เหมือนกันเหมือนกับที่ผมบอกเลยครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรายังมีให้นะครับเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะครับใครอยากได้ดอกเบี้ยนี้ต้องรีบๆเลยแล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะครับ รีบๆเลยรีบตัดสินใจนะครับมีรถไว้ใช้กันก่อนปีใหม่แล้วก็ เก็บตังค์โบนัสไว้ครับนะพาครอบครัวไปเที่ยวเอารถคันนี้พาครอบครัวไปเที่ยวครับสบายใจนะครับแล้วก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณสักเดือนกุมภานะครับนะเดือนกุมภา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ครับนะป้ายทะเบียนหนึ่งเจ็ดสี่สองจำป้ายทะเบียนไว้ครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคันนี้แคปไว้ครับแล้วก็ส่งมาหาผมเลยนะครับส่วนลูกค้าสองอาชีพครับสามารถรับรถภายในวันได้ครับข้าราชการพนักงานบริษัทครับทำงานเกินปีเครดิตเกินปีส่งดีส่งตรงครับเอกสารครบยื่นรับรถภายในสองชั่วโมงได้นะครับเร็วสุดที่เคยทำมาครับสิบห้านาทีนะครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็คมๆครับนะด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ Daytime แอล อี ดี ครับนะสองดวงเรียงกันสีสวยครับไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลย และที่สำคัญครับนะแก็บระหว่างกันชนนะครับแล้วก็ตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนแล้วก็ตัวโครเมียมครับตรงประตูนะ สวยไหมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกกระจกภาพไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับจากโรงงานของแท้จากโตโยต้าเหมือนกันขอบสิบหกนะครับ สวยๆพร้อมกับยางปี ยี่สิบสอง ครับของมิชลินแล้วเรียบร้อยครับนะก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับก็ประมาณนี้เลย ตัวสันเหลี่ยมครับคมๆรอยลักยิ้มแทบไม่มีนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะกระจก ของแท้จาก Toyota ส่วนภาษีพรบผมต่อให้ครับนะไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับน้ำมันของเหลวอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วสันเหลี่ยมคมๆตัวฟิล์มนี้นะครับเห็นไหมผสมประหลอดครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ มาในขนาดฟิล์มประมาณ สี่สิบ นะครับผมผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปครับตอนคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็แอร์ด้านหลังครับนะที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยส่วนตัวเบาะนี้อาจจะดำนิดนึงนะครับนะแต่ผมมีน้ำยาทำความสะอาดบอกเลยว่าได้สภาพป้ายแดงครับตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบนะที่ผมมาถ่ายไม่ใช่อะไรอยากให้เห็นสภาพเดิมๆครับเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเลยแอร์ด้านหลังมีให้แล้วเรียบร้อยครับนะสภาพหลังคาด้านบน สวยๆแจ่มๆอย่างเงี้ยเก็บระหว่างกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนนะตัวไฟอยู่ในสภาพดีปกติมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะครับนี่เลยนะคือรถสภาพเกรด A นะ นี่ครับตัวกุญแจเป็น keyless แล้วเรียบร้อยเปิดจากตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ สวยไหม ผมว่าแจ่มแหละคันนี้ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยสี่ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยตัวขายึดครับฝากระโปรงไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนะครับให้ดูก่อนนี่ครับ คมกริบสีไม่แตกครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนหัวเหลี่ยมคมๆนะครับทั้งสองฝั่ง ซ้ายขวา ไม่มีชนหนักถึงตัวรถแน่นอนนะครับทีมประสบการณ์ทีมจัดซื้อนี่บอกเลยว่าสามสิบปีนะ สามสิบปีแล้วก็คุณภาพรถที่เราซื้อมานี่บอกเลยว่าเราได้มาต้นๆเลยนะ สมมุติว่าอ่า สมมุติว่าที่ผมไปเอามานะมีทั้งหมดห้าสิบคันนะครับนะสิบคันแรกเป็นสิบคันที่สวยที่สุดนะครับนะเพชรยนต์จะได้มาก่อนนะครับ นี่คือรถที่เรานำเข้ามานะครับนะเราได้รถคุณภาพเกรด A ห้าดาวมาก่อน ใครอยากได้นะครับคัดรถมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะต้องที่นี่เลยเพชรยนต์นะครับแล้วก็ตัวมือจับเป็นโครเมียมสีสวยแบบนี้นะครับ ก็แจ่มอ่ะนะฝั่งขวาแจ่มๆนะคานคานบีนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน นะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตครับ นี่เลยนะคานบี แจ่มๆเบาะคู่หน้าครับเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปอย่างนี้ครับสี two-tone นะตรงนี้อาจจะดำนิดนึงนะครับนะแต่ผมทำความสะอาด บอกเลยว่าสีนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับนะเป็นแบบนี้เลยนะขาวๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยสวยๆแบบนี้นะครับ นะไม่ลอก แดชบอร์ดสวยๆรอยจุดวางพระจุด อุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีนะแล้วก็พร้อมกับกล้องบันทึกด้านหน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับขออนุญาตเข้าตัวรถนะครับ มา เราจะมาดูในส่วนของภายในกันนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไง นี่เลขไมล์ครับนักแสดงที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไอ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าทำมาดีทำมาโอเคแอร์เย็นๆแบบนี้ครับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพร้อมกับนี่ครับกล้องนะ บันทึกให้แล้วเรียบร้อยครับลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยนะครับแดชบอร์ดสวยๆแจ่มๆด้านในมีอะไรนะครับนะเอออันนี้ก็เพิ่งรถเพิ่งมานะคู่มือครับมีให้ครบนะลูกค้าสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติเลยเดี๋ยวผมดูให้ ว่ารถคันนี้มาจากที่ไหนอะไรยังไงนะครับนะ อ่านะ บอกเลยว่าสวยนะเดี๋ยวผมดูให้นะเอกสาร ไม่ขออนุญาตถ่ายให้ดูนะ อ่าเป็นรถปลดระวางครับนะเป็นรถปลดระวางจากบริษัททูนะครับนะจากบริษัททูก็ถือว่าสวยถือว่าดี ทำมาโอเคนะครับรถปลดระวางพวกนี้มันดียังไงนะมันดีตรงที่เขาเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับ อ่านะเขาไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับก็ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนี่ครับเครื่องยนต์สภาพแรกเข้าแบบนี้เลยรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีการมาร์กจากโรงงานอยู่ครบครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร อ่าอัตราการประหยัดน้ำมันครับนะ สิบห้าถึงสี่สิบ กิโลต่อลิตรอยู่แล้วครับนะโคตรประหยัดนะใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับแจมๆซีลจากโรงงานครับซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกติคานข้างคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบ นะคมกริบทั้งสองฝั่งนะครับฝากระโปรงสวยๆแจ่มๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ของแท้จาก Toyota ตีตามมาให้แล้วเรียบร้อยครับ นี่เลย นะสวยไหม ผมว่าสวยแหละใครอยากได้คันนี้ก็รีบติดต่อกลับมานะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้รถรถเข้ามาใหม่นะครับนะใครไวกว่าได้ก่อนแล้วกันสำหรับคันนี้ครับแล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้าเนาะแล้วก็ เอางี้ละกันผมมี ผมมีแกนแกนเซลล์นะแกนเซลล์ให้เล่นนะครับนะมีวงล้อให้หมุนนะ ไม่ว่าท่านจะจองหรือท่านจะซื้อนะครับนะทุกคนมีสิทธิ์หมดนะ ผมมีมูลค่านะน้ำมันเครื่องนะ สองพัน บาทให้นะครับนะให้เล่นเลยนะครับนะแล้วก็ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะถ้าเข้าเงื่อนไขนะถ้าเข้าเงื่อนไขผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยครับเอาไปเลยหนึ่งปีประกันฉุกเฉินอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีนะครับนะใครได้ยินแล้วรีบๆเลยนะเดี๋ยวคนอื่นได้ยินครับนะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่แบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ